เอาละฮะก็สวัสดีชาวด็อกเตอร์ไม่ใช่ สวัสดีชาววังหลังทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมต่อ NEKO MIMI สปอยเมวันนี้ผมจะมาสรุปเนื้อหาสืบคดีปริศนาหมอยาตำรับโคมแดงตอนที่ 17 ที่ฉายไปในวันเสาร์ที่ 27 มกราคมที่ผ่านมา แต่ก่อนจะเข้าเรื่อง ผมขอฝากกดไลค์คลิปนี้หน่อยนะครับ แค่นั้นเลยไม่ขออะไรเยอะ แต่ถ้า subscribe ด้วยก็ดี ผมจะดีใจมาก หรือจะแชร์ด้วยยิ่งดีใหญ่เลย โลภว่ะ เป็นริวซุยเลยกู โอเค เข้าเรื่องทันทีที่เมาเมาโดนใช้ให้แต่งหน้า เธอก็มองว่าท่านจินฉินั้นไม่จำเป็นต้องแต่งหน้าเลย เพราะมันดูดีอยู่แล้ว แต่แล้วอยู่ๆ เธอก็คิดได้ว่าสงครามในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ย มันมักจะมีการต่อสู้ที่มีความงามเข้ามาเกี่ยวเหมือนกัน เมาเมาก็เลยถามท่านจินฉิว่า นี่ท่านจะล้างบางประเทศหรอ พระเอกฟังก็งงดิ เจ้าคิดอะไรอยู่กันเนี่ย ซึ่งการแต่งหน้าที่ท่านจินฉิหมายถึงคือแต่งหน้าให้ดูแย่ตั้งหาก เมาเมาก็เลยยื่นดินเหนียวที่ใช้เนี่ยให้ท่านจินฉิไป แต่สิ่งที่ท่านจินฉิต้องการคือแต่งหน้าแบบเปลี่ยนไปคนละคนเหมือนสามัญชนเลย ซึ่งเรื่องนั้นเมาเมาสามารถทำได้ แต่เรื่องวัตถุดิบเมาเมาต้องใช้เวลาทำ1วันก่อน และวันถัดมาเธอก็เตรียมพร้อมละแต่ทันทีที่ท่านจินฉิตื่นเช้ามา คุณเธอก็ดูช็อกอย่างแรงเลย เพราะท่านจินฉินั้นดูงดงามแม้กระทั่งตอนตื่น ทีนี้มาเริ่มการแต่งหน้ากันเมาเมาก็ไปดมมือท่านจินฉิก่อนเลย ซึ่งคนอื่นก็ดูตกใจพอสมควร เพราะมันดูไม่งามนั่นแหละ แต่สิ่งที่เมาเมาทำคือดมกลิ่นตัวของท่านจินฉิต่างหาก ซึ่งกลิ่นตัวของพี่แกเนี่ยมีกลิ่นธูปที่ราคาแพงมากๆ แถมเสื้อผ้าที่ใส่สามัญชนไม่มีทางใส่แน่นอน ก็คือราคามันแพงนั่นแหละ จินฉิก็รู้สึกแปลกใจมากที่เมาเมารู้เรื่องนี้ เธอก็เลยอธิบายว่าทักษะการแยกกลิ่นสมุนไพรพิษนั้นมันเป็นธรรมดาสำหรับเธออยู่แล้ว และเธอก็ยังอธิบายอีกว่าการแยกกลิ่นลูกค้าที่โรคุโชคังนั้น ระหว่างคนรวยกับสามัญชนนั้นก็มีเหมือนกัน คนรวยๆเนี่ยก็จะมีกลิ่นน้ำหอมที่ดี แต่คนที่มีโรคทางเพศก็ใช้น้ำหอมเพื่อปกปิดเหมือนกัน หากเป็นสามัญชนธรรมดาธรรมดาก็จะมีกลิ่นขี้วัวเป็ดไก่ติดมาด้วย แปลได้ว่าพวกเขาไม่ได้อาบน้ำลูกค้าเข้ามาใหม่ส่วนใหญ่ก็ถูกโรคุโชคังปฏิเสธไป นี่ก็คือสิ่งที่เมาเมาอธิบาย เมื่ออธิบายจบละเมาเมาก็ให้เกาซุนเนี่ยไปเตรียมเสื้อผ้าเหม็นๆมาหน่อย ขณะที่รอชุดนั้นก็ลุยแต่งหน้ากันโลด อย่างแรกคือเปลี่ยนเส้นผมของท่านจินฉิไม่ให้แวววาวเงาวับเหมือนขุนนาง โดยใช้น้ำมันกับเกลือนั่นแหละ เพียงแค่นี้เส้นผมก็ดูเหนียวเหนอะหนะละ ขณะที่แต่งหน้าไปเกาซุนก็หาเสื้อผ้าที่เหม็นได้ละเมาเมาก็ให้จินฉิเนี่ยถอดเสื้อผ้าก่อนเลย ทีนี้แหละเปิดมาปุ๊บมาเป็นลูกๆเลยครับซิกแพคเมาเมานี่จ้องเขม็งเลย พระเอกเราก็เขินสิครับ เมื่อมาเป็นลูกๆแบบนี้มันคงจะดูไม่เหมือนสามัญชนสักเท่าไหร่เมาเมาก็เลยใช้ผ้าขนหนูเนี่ยพันรอบเอวของท่านจินฉีไปเพื่อให้มันดูอ้วนมากขึ้นและนี่ก็คือโฉมหน้าท่านจินฉีเวอร์ชั่นอ้วนแต่นั่นก็ดูไม่เหมือนสามัญชนสักเท่าไหร่เมาเมาเลยลุยแต่งหน้ากันต่อแต่ระหว่างแต่งหน้านั้นเมาเมาก็มองว่าท่านจินฉีเนี่ยแม้จะแต่งให้ดูแย่แต่ก็ยังคงงดงามเหมือนเดิมเธอก็เลยเกิดปิ๊งไอเดียถ้าแต่งหญิงขึ้นมาจะเป็นยังไงทีนี้แหละงดงามเหนือคำบรรยายเรียกได้ว่าสวยสุดๆสวยมาก <laughs> ยังไม่เหมือนผู้หญิงจริงๆว่ะโอ้โหโคตรสวยอ่ะเหยียบกับดักเต็มๆทั้ง3คนนี้ถึงกับไปไม่เป็นเลยคือสวยจัดพอเมาเมาแต่งเสร็จแล้วเธอก็รู้สึกโล่งใจมากที่ตอนนี้มีอยู่3คนถ้าคนอื่นเห็นแล้วก็ก้นละหนแน่ๆอาจเกิดสงครามนั่นแหละสงครามแย่งพระเอก <laughs> ถ้ามันรู้ขึ้นมาว่าเป็นผู้ชายนี่เอ้ยประเทศแตกแน่นอนเมาเมาก็เลยลบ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 ทำใหม่เธอก็แต่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนไปแต่งที่มือต่อและเธอก็เห็นว่าที่มือของท่านจินฉีนั้นมีแผลผุพองด้วยเธอคิดว่าขันทีอย่างท่านจินฉีเนี่ยคิดว่าจะใช้แค่พู่กันกับตะเกียบอย่างเดียวซะอีกใช้ดาบหรือไม้พองสู้ด้วยหรอขันทีไม่จำเป็นนี่นาเธอเลยรู้สึกสงสัยนิดหน่อยแต่เมาเมาก็มองว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวไม่ควรถามเรื่องไร้สาระแบบนั้นก็เลยไม่ได้ถามออกไปเมื่อแต่งหน้าแต่งตัวเสร็จละก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายคือเอาฝ้ายมายัดกระพุ้งแก้มเพื่อให้หน้าตัวเองเนี่ยดูอิ่มเอิบมากขึ้นเพียงขั้นตอนเหล่านี้ท่านจินฉีของเราก็ดูเหมือนสามัญชนแล้วแต่เมาเมาก็ยังมองว่าแม้จะดูเหมือนสามัญชนแต่สำหรับเธอท่านจินจิก็ยังหล่อเหลาอยู่ดีเมื่อเมาเมาทำธุระเสร็จละเธอก็กะจะกลับไปเยี่ยมบ้านสักหน่อยเพราะวันนี้และพรุ่งนี้มันเป็นเวลาพักของเธอแต่ทว่าเกาซุนก็มองเมาเมายังมีนัยยะซึ่งงั้นเมาเมาเห็นก็หลอนเลยครับเกรงว่าจะถูกใช้งานอีกแล้วเกาซุนก็พูดขึ้นมาว่าถ้าเช่นนั้นท่านจินฉีก็จะไปทางเดียวกันกับเจ้าเมาเมาฟังก็ตกใจสิครับเกาซุนก็ยังพูดอีกว่าหากเขาปลอมตัวแล้วก็คงแปลกถ้ามีคนรับใช้ไปด้วยท่านจินฉีฟังก็เห็นด้วยทันทีเมาเมาก็อยากปฏิเสธสุดใจเลยเพราะถ้าเธอติดตามไปด้วยจะสะดุดตาเปล่าๆเมาเมาเนี่ยก็หาข้ออ้างสารพัดเพื่อปฏิเสธให้ได้เลยและสีหน้าเธอเนี่ยมันก็บ่งบอกเลยว่ากูไม่ไปกูไม่ไปไม่เอา แต่นั่นแหละไม่ได้ผลเพราะชุยเหลียนเกิดปิ๊งไอเดียให้เมาเมาเนี่ยปลอมตัวไปด้วยเมาเมาก็ไม่ยากหรอกครับแต่แววตาซุยเหลียนเนี่ยน่ากลัวสุดๆเธอเลยต้องยอมแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ตัดมาช่วงเวลาเดินทางท่านจินฉีดูตื่นเต้นนิดหน่อยที่ได้ออกข้างนอกเมาเมาก็เลยเตือนเรื่องกริยาท่าทางหน่อยว่ามันไม่เหมาะกับสามัญชนเลยจินฉีก็เตือนเมาเมาเช่นกันว่าการเรียกชื่อว่าจินฉีข้างนอกเนี่ยมันคงไม่เหมาะสักเท่าไหร่เขาก็เลยให้เมาเมาเรียกชื่อจินกะแทนส่วนเขาก็จะเรียกเมาเมาว่าคุณหนูเองเพราะการแต่งตัวของเมาเมานั้นดูดีแบบสุดๆเหมาะถูกเรียกว่าคุณหนูมากๆแถมชุดพวกนี้ก็มาจากลูกของซุยเหลียนอีกด้วยซึ่งเมาเมาก็ไม่ขัดข้องบทบาทนี้แต่อย่างใดและแล้วก็มาถึงที่หมายเกาซุนก็ยื่นกระดาษให้เมาเมาใบหนึ่งมันก็คือแผนที่นั่นแหละแต่ท่านจินจิก็แย่งหยิบซะเลยเพราะตอนนี้บทบาทของเขาคือผู้ติดตามคุณหนูนั่นเองเมื่อเกาซุนขี่รถม้ากลับไปละจินจิก็ดูตื่นไม่ใช่ต้องเรียกจินกะนี่ว่าจินกะก็ดูตื่นเต้นมากๆยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยแต่ระหว่างเดินชมตลาดนั้นเมาเมาก็แอบเสียดายนิดหน่อยที่ไม่ได้จับท่านจินฉิมาแต่งหญิงแต่พอเธอคิดไปคิดมาไม่เอาดีกว่าเพื่อสงบสุขของโลก <laughs> เดี๋ยวสงครามเกิดจากนั้นก็หันไปถามจินกะว่าจะไปที่ไหนจินกะก็เลยบอกว่าร้านอาหารที่อยู่ทางเข้าของย่านโคมแดงน่ะข้าจะไปเจอคนที่รู้จักที่นั่นเมาเมาก็หยิบแผนที่พาเดินไปซึ่งระหว่างทางนั้นก็มีบาเซนคอยคุ้มกันอยู่ข้างหลังด้วยเมาเมาก็เดินไปเรื่อยๆจนไปเห็นร้านผักข้าวเธอก็อยากจะซื้อผักไปฝากพ่อเฒ่าซะเหลือเกินแต่ภาพคุณหนูที่ซื้อของนั้นมันไม่เหมาะอีกนั่นแหละจินกะก็เลยเตือนไปเมาเมาก็เลยจะมาซื้อที่หลังแทนแต่ขณะที่เดินผ่าไปนั้นเมาเมาก็รู้สึกเป็นห่วงพ่อเฒ่าอีกนั่นแหละแม้เขาจะเป็นหมอยาที่เก่งกาจแต่กลับคำนวณผลกำไรไม่เก่งเอาซะเลยไม่งั้นก็มีเงินไปแล้วไม่ต้องอยู่กระท่อมผุผุพังๆด้วยถ้าเกิดอดอยากขึ้นมาแม่เราก็คงช่วยได้แหละแต่ด้วยความเป็นห่วงของเมาเมาอ่ะเนาะเลยไม่ชวนจินฉีคุยสักทีก็เลยงอนแมงซึ่งช่วงเวลานั้นเองเมาเมาก็ได้กินไก่ย่างพอดีก็เลยซื้อมากินสักหน่อยและก็ซื้อให้จินกะกินด้วยจินกะก็หายงอนทันทีพอจินกะกินไปละเขาก็พูดขึ้นมาว่ามันอร่อยมากอร่อยกว่าที่ข้าเคยกินที่ค่ายซะอีกเมาเมาฟังก็เอะใจกับคำว่าค่ายทันทีคิดว่าขันทีไม่ได้ทำงานที่ค่ายทหารซะอีก ตัดมาที่ชุยเหลียนสักแป๊บตอนนี้เธอก็เอาของเล่นของจินจิเนี่ยมาซ่อมแซมสักหน่อยจนพูดความหลังของท่านจินจิขึ้นมาว่าจินจิตอนเด็กนั้นถ้าเจอของเล่นที่น่าสนใจก็จะไม่สนใจอันอื่นเลยถ้าเอาไปซ่อนแล้วก็จะร้องไห้จนโอไม่ได้เลยต้องให้เกาซุนหาของเล่นใหม่ให้อยู่บ่อยครั้งซึ่งเกาซุนฟังก็บอกว่าท่านจินจิไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ทำแบบนั้นได้นี่นา ซึ่งอันนี้อาจจะหมายถึงที่จินจิเจอเหมาเหมาแล้วรู้สึกสนใจขึ้นมา แต่ก็ทำอะไรหรือเล่นอะไรกับเหมาเหมาไม่ได้เลย เกาซุนก็เลยเกิดไอเดียให้เหมาเหมากับจินจิไปข้างนอกด้วยกัน กลับมาที่เหมาเหมากันต่อ หลังจากที่กินไก่ย่างไปก็พาจินจิเดินต่อ และเหมาเหมาก็รีบเดินมากๆ เพราะคุณเธออยากจะรีบพาท่านจินจิไปส่ง แล้วรีบไปซื้อของให้พ่อเฒ่าไวๆ แต่ด้วยท่าทางไม่สนใจจินจินี่แหละ จนเขาถามขึ้นมาว่าอยากหนีหน้าข้าเต็มทนแล้วสินะ ชีวิตในราชวังมันไม่ได้แย่หรอกใช่ไหมข้าว่ามันดีกว่าย่านโคมแดงแน่ ซึ่งเหมาเหมาก็ตอบก็จริงมันไม่ได้แย่ข้าเลือกไปราชวังเอง ก็แค่ข้าเป็นห่วงการเป็นอยู่ของพ่อเฒ่าน่ะจินจิฟังก็รู้สึกแปลกใจนิดหน่อยที่เหมาเหมาสนใจเรื่องอื่นด้วย ก็เลยถามไปว่าพ่อเฒ่าเนี่ยต้องเก่งมากแน่ๆเหมาเหมาก็เห็นด้วยเพราะพ่อเฒ่าไม่ใช่เก่งแค่ยาจีน แต่ยังเก่งการแพทย์ทางตะวันตกอีกด้วย แถมเคยไปเรียนประเทศแถบนั้นอีก ซึ่งทันทีที่จินจิฟังก็รู้สึกแปลกใจสุดๆ เพราะการไปเรียนต่างประเทศนั้นต้องเป็นคนที่ทางรัฐบาลเลือกเลย แต่เขาก็รู้สึกสงสัยเก่งขนาดนั้นทำไมถึงมาเป็นหมอยาที่ย่านโคมแดงได้ เหมาเหมาก็เลยตอบว่า แม้พ่อเฒ่าจะมีพรสวรรค์เป็นหมอทั้งสองด้าน แต่ก็ยกเว้นเรื่องโชค อวัยวะที่สำคัญอย่างหนึ่งถูกพรากออกไป จินฉิฟางก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก พร้อมทั้งถามว่า พ่อบุญธรรมของเจ้าเป็นขันทีงั้นหรอ คำตอบก็คือใช่ เขาก็คิดอะไรบางอย่างทันที ซึ่งตรงนี้จะมีการเล่าถึงพ่อเฒ่านิดหน่อย เพราะทันทีที่พ่อเฒ่าได้เรียนต่างประเทศ ก็ถูกทำให้เป็นขันทีโดยแม่ของจักรพรรดิองค์กรทันที จากนั้นจินจิก็ถามเหมาเหมาว่าจำลูกค้าประจำที่โรคุโชคังได้ไหม คำตอบก็คือได้ แต่เนื่องจากมันเป็นความลับของลูกค้าเลยไม่บอก จินฉีก็เลยถามไปใหม่ ว่ารู้วิธีลดมูลค่าของโสเพณีไหมเหมาเหมาได้ยินก็รู้สึกไม่พอใจอย่างแรง แต่เธอก็ช่วยตอบให้หายข้องใจ โดยบอกไปว่าโสเพณีส่วนใหญ่จะถูกฝึกตั้งแต่เป็นเด็กรับใช้ หญิงสาวที่หน้าตาธรรมดาธรรมดาจะรับลูกค้าขายตัวเป็นโสเพณี แต่ถ้าหญิงสาวเก่งๆจะเสิร์ฟน้ำชาแทน โดยใช้มารยาทเข้าหา มูลค่าจะสูงขึ้น หากนางไม่รับลูกค้า นั่นคือตอนที่นางกลายเป็นโสเภณีผู้โด่งดัง ต้องจ่ายเงินมหาศาลเพื่อดื่มน้ำชากับเธอ หญิงสาวที่รักษาพรหมจรรย์ไว้ได้ จะมีมูลค่ามาก หากเสียพรหมจรรย์ไปแล้วก็จะเสียมูลค่าไปครึ่งหนึ่ง และสุดท้ายหากนางตั้งท้องก็จะหมดราคาทันที และนี่ก็คือเนื้อหาสืบคดีปริศนาหมอยำตำรับโคมแดง ตอนที่ 17 เดี๋ยวหมอยำ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าพรันส์อัลตาและก็อย่าลืมสับตะไคร้ด้วยนะครับ